อ่าสวัสดีฮะนี่ก็เข้าสู่ Minecraft เดี่ยว สามนะฮะ อ่าอันนี้ก็สภาพบ้านผมเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็จะเห็นนะครับว่าท็อตเต็มเลยนะ ก็เป็นการขยายอาณาเขตภายในตัวนะฮะ อืม ตัดวิบสักหน่อยดีกว่า อ่า ฮะ นี่คือการขยายอาณาเขตแบบของผมนะฮะ ก็ แบบว่า ปักทีครับ มันไม่เกิดเลยนะฮะ เพราะว่าท็อตแม่งเยอะเกิน พอดีท็อตเอามาจากแถวๆนี้แหละฮะ แม่งเยอะมากครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์ม ฟาร์มต้นไม้ขาวนะฮะ ต้นไม้บิสขาวนะฮะ อืม อ่า เหมือนเดิมครับ ตรงนี้ก็จะเป็น biome อะไรนะ biome ต้นสน แล้วก็จะเป็น biome ภูเขา ด้านนู้นก็จะเป็น biome ทุ่งหญ้านะฮะ อืม เหมือนเดิมนะฮะ เหมือนเดิมโอโจด้วย อ่า ใต้นี้ก็ยังไม่มีอะไรสำรวจนะฮะ ก็มีเสียงซอมบี้แหวกแหวกแหวก อยู่แถวเนี้ยนะฮะ อยู่ใต้นี้แน่เลย อ่าอ่า ตรงนู้นบ้านผมนะฮะ อุ้ย มันชักกระตุกกระตุกนิดหน่อยฮะ พอดีเพิ่งเพิ่งไปเล่นออนไลน์มาเมื่อคืนนี้มั้ง นี่นี่ control เอ้ย เอ้ย ไม่ใช่อันนี้ดิ นี่วิวโดยวิว setting ปรับแม่งเป็นอย่างนี้เลย อ่า ก็แหลกๆกว่าเดิมนิดหน่อยนะฮะ เออ ก็ยังพออัดได้อยู่นะฮะ อ่า จะมีระเบียงนะฮะ อันนี้เข้าไปดูในบ้านผมเลยนะฮะ อ่า ให้ทำประตูเหล็กเอาไว้นะฮะ ซอมบี้จะได้พัง จะได้พังประตูเราไม่ได้นะฮะ อืม ก็จะเป็น อันนี้คือสภาพบะตัว ตัวในบ้านของผมนะฮะ ก็จะมี บันไดแล้วก็มีลิฟต์ ลิฟต์น้ำนะฮะ อันนี้ก็ผมจะทำต่อ อีกชั้นหนึ่งนะฮะ แล้วก็เป็นชั้นดาดฟ้าไปเลยนะฮะ อืม อ่ะ อืม อุ้ย อุ้ย กระตุก กระตุก นี่วิธีการใช้ลิฟต์นะฮะ อย่าให้จมน้ำนะฮะ เออ นี่ ใครๆก็ทำได้เนาะ ว่ามา ฮะ ไอ ไอป่า ไอ ไอต้นไม้เนี้ย ผมไป ผมไป ผมไปตัดมาตรงนู้นนะฮะ มันชักจะไกลสักหน่อย อุ้ย อุ้ย ตก อ่า ตรงนี้ก็ยังเป็นปริศนาฮะ มี creeper เยอะเลยตรงนู้น ฮะ เดินไป run away โอ้โอ้โอ้ค้างค้างค้าง อ่ะหายค้างละโอเค ตรงไหนแวะ เนี่ยเนี่ย นี่ผมเอามาจากที่นี่นั่นแหละฮะนี่ปูคืนให้เรียบร้อยด้วยนะฮะ เออมันมีอีกที่หนึ่งจำไม่ได้แล้วเป็นที่ไหน เนี่ย เนี่ยนี่อันนี้ผมเจออันเนี้ย ผมคิดว่ามันต้องมีมันต้องมีซอมบี้ spawner อยู่ใต้นี้นะฮะเนี่ยอยู่ใต้ทุ่งหญ้านี้นะฮะนี่ เออและและไอ้หลุมอยู่ไหนวะ อยู่แถวๆเนี้ย จำได้อยู่ครั้งหนึ่งนะเคยขุดเป็นรูโบอยู่ น่าจะเป็นแถวๆนี้แหละ อ่ะช่างมันเรากลับบ้าน จำได้เคยขุดเป็นลงทางบันไดครั้งหนึ่ง เป็นรูโบเลย โอเคใต้นี้ก็มีดันนะฮะ นี่ยังไม่ได้สำรวจชัวร์เลย หรือเปล่า อ่ายังไม่ได้สำรวจนะฮะ อืม ผมเพิ่งรู้นะครับว่าดันดันที่บ้านตัวเองนะฮะก็ไปเชื่อมกับ ดันที่อยู่หลังบ้านนะฮะ มันใหญ่มากจริงๆนะฮะ อืม อ่าต้นไม้ขาวอันนี้ก็ทำบ้านที่สวยนะฮะอ่า เอาไปเอาไป เอาไปสร้างบ้านแล้วมีสีมีสีสันที่สวยนะฮะ อุ้ยค้าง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  โอเคหายค้างละ อ่าเท่านี้ชีวิตผมก็สบายแล้ว จำได้ว่าน่าจะเป็นทางนี้ หิวหิว โอ้ไม่เป็นไรช่างมัน อันนี้คือดันเจี้ยนนะ อันนี้คือเป็นดันเจี้ยนหลังบ้านอุยโย โจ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  โจสิบสองนาฬิกา มา เอาเฮ้ย เฮ้ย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  โอ้โห อายมุเต็มเลย เสียงหลอนชิบหาย เฮ้ย ทำไม ทำไมฉันฟันแกไม่ได้ฟะ อ่ะ คอมตัวเองเน่า เน่าจนได้ อ่ะ ตีโดนแล้ว ไอ้เชอ ไอ้เชอ ไม่ได้ ไม่ได้เน่าหรอก แต่มันระยะมันไกลเกิน ขึ้นมาแกตายนะเฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย ค้าง อาจจะเฮ้ย อาจจะเฮ้ย ฮะ เคลียร์ ขีดด้านหนึ่ง อ่า อันนี้ก็ยังมีอีกหลายที่ฮะที่ยังไม่ได้ไปสำรวจเลยนะฮะ แต่ส่วนใหญ่แถวนี้คงจะสำรวจบ้างแล้ว ส่วนใหญ่นะ ก็สำรวจไปบ้างเหมือนกัน โอ้ จะพังอยู่แล้ว แต่ของกินแทบจะไม่มี What the hell อุ้ยอุ้ย แม่งจะพังอยู่แล้ว เอาไงดี โอ้ย ขี้เกียจขุด เดี๋ยวค่อยไปขุดใหม่เนาะ จะพังอยู่แล้ว เพ่ง อ่า อ่า ยังรอด ยังรอด เฮ้ย ข้ามแล้ว แซด โอ้ จะข้ามแล้ว อ่า เฮลเย่ จำไม่ได้เหมือนกันว่าทางลง อ่า สับสนละ อ่ะ สับสนละ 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 ดันตัวเองแท้ๆ มันยังสับสนได้ นะตู เป็นอะไรที่อนาถมาก อันนี้แค่ดันตัวเองนะเนี่ย จำได้มันต้องมีทางไป Abandoned Mineshaft ของเราไม่ใช่เหรอ เออ จำได้ ถ้าจำไม่ผิดนะ อ่ะ กลับไปที่ทางเดิม นี่ไง อ่า ตรงนี้ก็เล่นไปเล่นมาโดน creeper ระเบิดนะ โอ้ย ก็ไม่เหลือซากบ้างเล็กน้อยนะฮะ ทางเก่าอยู่ไหนวะ โอเค อ่า ตรงนี้ก็เคลียร์เหมือนกันนะฮะ อ่ะ ตรงนี้ก็เปิดไปบางส่วนแล้วที่นี่ อ่า เราก็ได้กลับบ้านเราแล้ว ตอนนี้ยังไม่มีปัญญาปลูกปลูกวีดเลย หิวเหลือเกิน หิวมาก ไอชอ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 อันนี้บ้านชั่วคราวอะ แต่ถ้าเป็นบ้านที่สร้างนู้นตรงนู้นคงเป็นบ้านบ้านหลักนะฮะ อืม เอาไปสิบก้อน โอ้ยอนาจริงเหลือแค่สามชิ้น อืม อืม เอาไงกับชีวิตดีว่า หิวละ ดิกะตังหิวละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปล่าใหม่ กะว่า part หน้าจะทำจะทำฟาร์มด้วยอะ แต่ยังไม่มีปัญญา อ่า อุ้ย สวยดีเหมือนกัน อุ้ย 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 ได้ยินเสียงซอมบี้ ซอมบี้ เจอแล้ว อายมุ มา มา มาเลย ไม่มีเกาะก็สู้ได้วะ ไอเชียวอุ้ย จมน้ำ ไอสัตว์ ไอเชียเอ้ย ดูจากสภาพบ้านนะ ตอนที่ฟิกเต็มเลย อ่า แล้วนี่อะไรเนี่ย อ่า หิน อันนี้ทราย อันนี้ดิน โอเค อืม โอเค มันคงจะไม่เกิดบนเขาแล้วละมั้ง พอล้อมซะ เพราะ เพราะขยายอาณาเขตซะดิบดีดิบดี ขยายไปถึงนู่นเลย โอเค บริเวณตรงนี้ก็ไม่มีอะไร ไม่มีตัวไหนมาเข้ามาได้แล้วนะฮะ ยกเว้นข้างบนหรือเปล่า โอเค ไม่มีปัญหา ปุ่มอยู่ไหนวะ นี่ อ่า เคลหาได้จากที่นี่นั่นแหละ หาได้จากใต้น้ำนะฮะ ใต้น้ำก็มีนะฮะ ไม่ก็ริมน้ำ แถวแถวแหล่งน้ำมันจะมีเยอะนะฮะ เคล เอ๊ะ ทำอะไรดีวะ ยี่สิบเอ็ดก้อน ยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด อืม สี่ห้า โห เยอะเว้ยเฮ้ย อันไหนจะพังวะ อ๋อ ใช่ จะพังแล้ว ต้องซ่อมซะหน่อย วิ่ง ฉับ ฉับ นี่ อืม อาวุธอื่นไม่มีปัญหา เก็บไป โดมาเยอะพอสมควรนะฮะ จากที่นี่นั่นแหละฮะ เอาละฮะ นอน นอน เดี๋ยวผมจะ ฮะ ขอลา ขอจบพี ขอจบเดี่ยวสามเพียงเท่านี้นะฮะ ก็มาดูความคืบหน้าฮะว่าผมเล่น ว่า เล่นไปถึงไหนแล้วเนี่ย ก็ ก็ดีแบบพอใช้นะฮะ ไม่ดี ไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่ ก็โอเคฮะ สวัสดีฮะ ฝันดี ขอฟรี ขอฟรี เช้าวันใหม่สดใสนะ เออ ลืมบอกไป อ่า เวล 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 ผมตอนนี้เวลยี่สิบสี่ เออ ใครทราบบ้างว่าเดี่ยวสองผมเวลเท่าไหร่ฮะ อืม เพราะว่า ไปลุยอะไรมาเยอะ แค่ แค่อยู่เฉยๆ ไม่ไปฟันมอนนะ ฟันก็ฟันได้นิดเดียวก็พุ่งเป็นยี่สิบสี่แล้วฮะ เพราะว่าอะไรอ่ะ เออ แค่คุณแรกก็ได้ ก็ได้เวลแล้ว อืม เอาละฮะ มีเรื่องที่จะบอกเพียงเท่านี้นะฮะ โอ้ สวยจังเว้ย